สวัสดีค่ะ ใบตองกินไปตามใจเรานะคะ วันนี้ใบตองจะมาพาทำต้มกะทิวุ้นเส้นค่ะนะคะ หรือที่ภาคกลางจังหวัดลพบุรีนะคะ ของใบตองเนี่ยจะเรียกว่าเอ่อต้มเส้นแกงร้อน <laughs> ต้มเส้นแกงร้อนนะคะแหมเวลาที่เวลามีออกพรรษาเข้าพรรษานะคะ งานบุญอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะได้กินเมนูนี้เป็นประจำเลย อันนี้เป็นหนังหมูแห้งนะคะ อันนี้เป็นหนังหมูแห้งค่ะ อันนี้เป็นหนังหมูแห้งนะคะ เอามาแช่น้ำแล้วก็ต้มให้สุกนะคะ อันนี้จะเป็นฟองเต้าหู้นะคะ กับดอกไม้จีน เอามาแช่น้ำต้มให้สุกเหมือนกัน แล้วอันนี้จะเป็นเห็ดหูหนูแห้งนะคะ ซึ่งดอกไม้จีนฟองเต้าหู้กับเห็ดหูหนูแห้งเนี่ยมันจะอยู่ด้วยกันนะคะ ซื้อได้ที่ร้านขายของชำทั่วๆไปนะคะ แล้วก็จะมีต้นหอมนะคะ อ่าจะมีต้นหอมแล้วก็จะมีไข่สองใบ จะมีกะทิ แล้วก็จะมีกระเทียมพริกไทยนะคะตำเข้าด้วยกัน เครื่องปรุงรสก็จะมีผงปรุงรสนะคะ กับน้ำตาลทรายค่ะ มาเริ่มกันดีกว่าจ้า เมนูนี้ใบตองเคยทำไปครั้งหนึ่งแล้วนะคะ ที่ทำลงคลิปอ่ะ ใส่กะทิลงไปเลย ใส่กะทิลงไปเลยนะคะ เมนูนี้ไม่ต้องผัดนะคะ ใส่กะทิลงไปเลยหนึ่งกล่องนะคะใบตองจะทำหางกะทิโดย เอาน้ำสะอาดนะคะ ใส่ไปอีกหนึ่งกล่องค่ะเป็นน้ำสะอาดนี่แหละนะคะ เปิดจากเครื่องกรองเลย เอาใส่ไปเลยค่ะอีกหนึ่งเท่านะคะ แล้วก็เร่งไฟให้เดือดเลยค่ะ เร่งไฟให้เดือดเลยนะคะ เราจะใส่กระเทียมพริกไทยตำลงไป น้ำเนี่ยต้องเผื่อวุ้นเส้นมันอืดด้วยนะจ๊ะ เผื่อวุ้นเส้นอืดขึ้นมาเนาะ อืม ทำไม่ยากละค่ะ เคยกินกันหรือเปล่า <laughs> เป็นอาหารโบราณนะคะ ของที่บ้านใบตอง เคยกินกันหรือเปล่า มาทำไปพร้อมกันนะคะ ส่วนประกอบย้ำอีกครั้งหนึ่ง หนังหมูแห้ง เอ่อ เต้าหู้ ดอกไม้จีน เห็ดหูหนูแห้ง แช่น้ำ เอาไปต้มให้สุกนะคะ แล้วก็วุ้นเส้นค่ะ แล้วก็ต้นหอมค่ะ ไข่นะคะ เครื่องปรุงรสจะมี ผงปรุงรส น้ำตาล เกลือนิดหน่อยค่ะ เพราะว่าผงปรุงรสเนี่ยจะออกรสเค็มแล้วนะคะ ไม่ยากค่ะ เราจะใส่ทุกอย่างลงไปเลย เราจะปรุงเลยนะคะ ปรุงด้วยผงปรุงรส เดี๋ยวพอปรุงเสร็จแล้วเดือดพอดี เดี๋ยวเราใส่ ไอ้นี่ได้พอดีเลยนะคะ ใส่วุ้นเส้นใส่เครื่อง เพราะว่า หนังหมูแห้ง เต้าหู้ดอกไม้จีน เห็ดหูหนูเนี่ย มันเป็นของที่สุกอยู่แล้วนะคะ ไม่ยาก ใบตองใส่ ผงปรุงรสไปแล้วนะคะ แล้วใบตองก็ใส่น้ำตาล เมนูนี้มันจะออกรสชาติแบบ เค็มๆหวานๆนะคะ ชิมตามใจทุกคนได้เลย ชิมก่อนนะคะ อย่าเพิ่งใส่เกลือนะ ชิมก่อนว่า มัน เค็มจากผงปรุงรสหรือเปล่านะคะ ยังไม่เค็ม เราใส่เกลือได้นะจ๊ะ อย่าใส่น้ำปลานะ เมนูนี้เดี๋ยวเหม็นคาว ใส่เกลือนะจ๊ะ ห้ามใส่น้ำปลาเด็ดขาดเลย ใส่เกลืออย่างเดียวเท่านั้น ใส่เกลือแล้วก็ปรุงรสตามใจเราเลยค่ะ ไม่ต้องว่าสักครู่นี้มันยังไม่หวานเลย ไม่ต้องจะใส่น้ำตาลอีกนะคะ น้ำตาลที่ใบตองใช้เป็นน้ำตาล เป็นน้ำตาลทรายแดง ปรุงรสนะคะ ได้รสหวานเค็มตามใจเราแล้วนะคะ ดูใบตองเป็นแค่แนวทางนะคะ รสชาติเนี่ยทุกคนก็ ทำตามใจตัวเองได้เลยนะคะ น้ำกะทิเริ่มเดือดแล้วเราก็จะใส่ทุกอย่างลงไปเลยค่ะ ยกเว้นต้นหอมนะคะ ใส่ลงไปเลย ใส่วุ้นเส้นลงไปด้วย เพราะว่าสิ่งเหล่านี้มันสุกหมดแล้วนะ ใส่วุ้นเส้นลงไปด้วย นี่นะคะ เดี๋ยวรอ วุ้นเส้นสุก เราจะใส่หอม แล้วก็ใส่ ไข่นะคะ เตรียมทุกอย่างนะคะ เวลาเราทำกับข้าวอ่ะ เตรียมของให้ครบเลย เมนูนี้ใส่อะไรมั่งนะ เราอยากใส่อะไรบ้างนะคะ เราก็เตรียมให้ครบเลยจ้ะนะคะ แล้วพอตอนมาปรุงมันก็ไม่ยากแล้วเห็นไหมเนาะ มันก็แบบว่า เอ่อบางคนบอกโอ้โหเตรียมนู่นเตรียมนี่กว่าจะเสร็จทำกับข้าวเนี่ย <laughs> ก็ต้องเตรียมไว้ก่อนนะคะ เตรียมให้พร้อมเลย แล้วก็มาปรุงทีเดียวก็จะง่ายนะคะ นี่วุ้นเส้นของเราก็สุกไม่ยากหรอกนะคะวุ้นเส้นก็จะสุกง่าย เผื่อน้ำมันด้วยนะเผื่อแบบวุ้นเส้นมันอืดนะคะ ในส่วนของอื่นๆเนี่ยมันสุกทั้งหมดแล้ว นะคะ เดี๋ยวไปต้องชิมอีกทีนึง รสชาติพอใจยัง อืมอร่อย <laughs> อร่อยในแบบของเราทุกคนทำได้เลยนะ อร่อยในแบบของเรานะคะ กินไปตามใจเราจ้า ใส่วุ้นเส้นอีกหน่อยสิแต่ตอนยังใส่ไม่หมดนะคะวุ้นเส้นกลัวมัน น้ำมันอืด เดี๋ยวพอน้ำเดือดดีเราจะใส่ไข่นะ นี่ใส่ไข่ด้วย แต่บางบ้านเขาก็ไม่ใส่นะ เราก็จะต้มแค่นี้นะคะแต่ว่าใบตองชอบกินไข่ใส่ไข่แล้วมันก็นัวดีนะคะ มีเสียงธรรมชาติด้วยนะ <laughs> มีเสียงหมาเห่า ไม่ยากเห็นไหมมันเป็นต้มกะทินะคะต้มแป๊บๆก็ได้กินแล้วเนาะ อ่าเดือดแล้วเดือดแล้วเราใส่ไข่นะคะ เดือดแล้วเราใส่ไข่เลย ใส่ไข่แล้วปล่อยมันเดือดแป๊บนึงนะอย่าเพิ่งไปคนมันนะ ให้มันเดือดให้ไข่สุกแป๊บนึง ไข่สุกแป๊บนึง เดี๋ยวจะเหม็นคาวนะคะ ผ่านไปครึ่งนาที ไข่สุกแล้ว ใส่ต้นหอมได้เลย ใส่ต้นหอมแล้วก็ปิดไฟได้เลยนะจ๊ะ ปิดไฟปิดไฟนะจ๊ะ ปิดไฟค่ะ ทีนี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ นี่ ต้มกะทิวุ้นเส้นนะคะ เอ๊ะ หาวุ้นเส้นไม่เจอเลยเนาะ มีแต่เครื่องนะคะ ต้มวุ้นเส้น ต้มกะทิวุ้นเส้นฟองเต้าหู้นะคะ แล้วก็ ใส่ไข่ด้วย นี่ ที่บ้านใบตองเรียกต้มเส้นแกงร้อนนะคะทุกคน มาค่ะ มารับประทานอาหารด้วยกันนะคะ ใบตองขอบคุณทุกคนทุกท่านนะคะที่เข้ามาชมคลิปนะคะ แล้วก็กรุณากดติดตามที่ ให้ใบตองจน ผ่านเกณฑ์แล้วนะคะ ผ่านเกณฑ์ของ YouTube แล้วนะคะ ตอนนี้ YouTube กำลัง พิจารณาให้ช่องของใบตองเนี่ยสามารถ เอ่อไปต่อได้ไหมนะคะ ขอบคุณทุกท่านมากๆเลยนะคะ ที่ดูคลิปให้ใบตองนะคะ ถึงมันจะเป็นคลิปที่แบบว่า ไม่ได้หรูหราเลยนะคะ ใบตองทำอาหารกิน เพื่อที่จะเป็นแนวทางนะคะ เราทำแบบไหน เราก็กินแบบนั้นนะคะ บางทีเราไม่ได้ทำตามสูตรหรอก แต่ทำไปตามใจเรานะคะ กินไปตามใจเราค่ะ ใบตองกราบขอบพระคุณมากๆที่เข้ามาดูคลิป แล้วก็กดถูกใจนะคะ กดติดตามให้ใบตองนะคะ ขอบคุณมากๆเลย ใบตองเป็นผู้พิการนะคะ ก็ ขอบคุณทุกท่านที่เมตตา ไปก่อนนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเราเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ